ประเทศไทยคงไม่มีใครไม่รู้จัก นักร้องลูกทุ่งดัง “ยุ้ย ญาติเยอะ” มีผลงานสร้างชื่อจากเพลง พกเมียมาด้วยเหรอ จากนั้น “ยุ้ย ญาติเยอะ” กลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งเมื่อออกอัลบั้มกับค่าย โฟร์เอส ในชื่อ ยุ้ยเป็นสาวแล้วจำนวนมากกว่า สิบ ชุดขณะนั้นก็มีวงดนตรีแสดงสดเป็นของตนเอง หลังจากนั้นค่อยเงียบหายไปจากวงการพักใหญ่ และปัจจุบัน “ยุ้ย ญาติเยอะ” ใช้ชีวิตคู่กับ “ชูชาติ ผ่องตระกูล” อดีตลูกน้องวงดนตรีของได้ลูกชายคือ “น้องลูกทุ่ง” ต้องบอกว่าล่าสุดในโซเชียล “ยุ้ย ญาติเยอะ” นั้นก็ได้ตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตสั้นๆแต่เจ็บจี๊ด หลังโดนแซะได้สามีตลกแล้วไม่ดัง โดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าพอได้สามีตลกในวงแล้วก็ไม่ค่อยมีคนติดตามเท่าไรไม่ค่อยดัง หลังจากนั้นเธอจึงได้ฟาดกลับเจ็บจี๊ดว่าไม่เป็นไรจ้าแค่เคยติดตามก็ขอบคุณแล้วนะคะ ไปตามน้องๆรุ่นใหม่ที่ดังๆที่รอการสนับสนุนเถอะค่ะ เพราะยุ้ยเองก็หลังๆนี่ก็เลือกแฟนคลับเหมือนกันจ้ะ พร้อมแคปชั่นระบุข้อความว่าจากที่อ่านเม้นนะคะใคร ใครถามคะห้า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 บวกบวกหยอกเล่นอะนะช่วงนี้ยอดไลค์ขึ้นไปเป็นแสนขอบคุณแฟนๆมากมายค่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเซาเซาเดอร์สูเดอร์